จบแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือจบการนำเสนอแล้วใช่ไหมคะ โทษ โทษทีอาจจะมีสะดุดในเรื่องของการนำเสนอนะคะ เพราะว่าคนนึงแชร์คนนึงมันอาจจะไม่สอดคล้องกันเนาะอาจารย์เป็นคนแชร์อีกคนนึงเป็นคนอธิบายนะคะ ในเรื่องของตัวนะคะที่แสดงผลเมื่อสักครู่นะคะ หรือการนำเสนอนะคะ เป็นแบรนด์ของดีนี่นะคะ โดยพรีเซนเตอร์นะคะ ก็คืออ่าจุ๋ยแล้วก็พุทธแล้วก็ลูกใช่ไหมคะอ่าดารานะคะ เดิมเขาก็เป็นนางเอกนะคะ พุทธเองก็เป็นดาราช่องอะไรนี่แหละ ดาราใหม่ๆนี่แหละ อาจารย์ก็ไม่ได้ดูหนังนานแล้วนะคะ แต่รู้ว่าเขาเป็นดารานะคะ แล้วก็ได้มีลูกชายตัวเล็กๆออกมาเห็นไหมคะ ก็มีความน่ารักแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกันเป็นครอบครัว เพราะฉะนั้นหนึ่งละสิ่งที่เขาได้รับก็คืออ่าอ่าเรื่องของค่าตอบแทนนะคะ ค่าตอบแทนที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์สองนะคะอ่าสิ่งที่แบรนด์ได้รับก็คืออะไรคะ ความน่าเชื่อถือจากอ่าจากใครคะ ความน่าเชื่อถือจากดารากลุ่มนี้ที่เขามีลูกจริงแล้วเขาต้องใช้จริงนะคะ เพราะว่าในเมื่อคุณเซ็นสัญญาในเรื่องของการโฆษณานี้เขาจะมีระยะเวลาบอกเลยว่าในห่วงกี่ปีกี่ปีนี้คุณห้ามรับรีวิวสินค้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เพราะนั้นมันจะมีข้อข้อปรับนะคะ หรือในเรื่องของการแล้วก็คุณก็ต้องใช้สินค้าและบริการนี้ แล้วก็อาจจะได้รับสิทธิพิเศษในเรื่องของการค่าค่าใช้จ่ายส่วนลดอย่างนี้เป็นต้น ใช้ผลิตผลิตภัณฑ์สินค้านี้หนึ่งปีอะไรก็ว่าไปนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กเนี่ยมันเป็นเรื่องของรายละเอียดที่อ่อนโยนนะคะอ่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนบางคนเนี่ยผู้ใหญ่เองเนี่ยที่เป็นผิวที่แพ้ง่ายเนี่ยนะคะผิวที่แพ้ง่ายก็ต้องใช้ในเรื่องของมีครูท่านหนึ่งนี่แหละอยู่ในวิไลเนี่ยกับแพ้พวกสารเคมีนะคะก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของของเด็กที่มันอ่อนโยนเช่นน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มเองอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะนะคะสิ่งที่ได้รับนะคะจากทำไมเราถึงเลือกเอาอ่าการโฆษณาเรื่องนี้ลูกขอตัวแทนสิ เบญจวรรณ ทำไมถึงเลือกเอา สื่อโฆษณาตัวนี้มาลูก อ๋อใช้ได้แล้วมันอยู่ใกล้ตัวเราเนาะ อ่ามันก็มีเปรียบเทียบอีกหลายยี่ห้อเนาะมีอะไรอีกอะลูก Baby My ใช่ไหมคะ จอห์นสันอ๋อโอเคแปลว่าเข้าใจ ทีเนี้ย โลโก้โลโก้ของเขามีไหมโลโก้แบรนด์ของเขา ก็ง่ายๆเลยจะเป็น ตัว D ใช่ไหมถ้าอาจารย์ทำไม่ผิดตัว D ขีด N W E D นี่แล้วก็เป็นรูปเด็กใช่ไหมคะเหมือนเป็นรูปวาดแล้วก็เหมือนเป็นฟองน้ำแค่นั้นเอง ง่ายเนาะ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคะ โอเค ก็ถือว่า เอาใกล้ตัวที่สุดแล้วกันนะคะก็ถือว่าก็ มีมี มีข้อเปรียบเทียบอยู่ นะคะก็นำไปปรับใช้นะคะสินค้าที่ไหนอันไหนดี คนก็จะบอกต่อไปเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ในธุรกิจเราเผื่อเราทำงานประจำแล้วเราอยากทำธุรกิจเพิ่มเติมเราก็สามารถที่จะไปต่อยอดได้ ทุกวันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะลูก นะคะแค่เรามีทุนสักหนึ่งปุ๊บเราก็สามารถที่จะไปให้โรงงานเขาผลิตให้เราได้เลยหรือคิดค้น นะคะเราอาจจะเทสสูตรด้วยตนเองก่อนใน ในสิ่งที่เราต้องการ นะคะแล้วเราเราก็สามารถเป็นเจ้าของแบรนด์เองได้ แล้วก็สื่อที่เรามีเนี่ยแหละเรานำมา ในเรื่องของการโฆษณาหรือการออนไลน์ของเราเนี่ยขายออนไลน์ของเราไม่ต้องอายลูก ถ้าเราชอบเล่นโซเชียลเราก็ใช้โซเชียลให้มันเกิดประโยชน์โอเคฝากไว้ด้วยค่ะ อ่าสำหรับ กลุ่มนี้นะคะก็อาจารย์ก็ขอปรบมือให้รัวๆเช่นเดียวกันค่ะถือว่ามีความรับผิดชอบศึกษารายละเอียดได้ดีนะคะเขา อาจจะ ศึกษารายละเอียดได้ดีนะคะอันนี้ซุ่มทำเนาะได้ได้ present ร่วมกันหมดนะคะงั้นก็จะไปกลุ่มถัดไปเลยเนาะไม่เสียเวลา นะคะ อ่ากลุ่มของอภิญญา กลุ่มของอภิญญาแล้วก็ณัฐินี แล้วก็ ธนัชชา พร้อมไหมคะ พร้อมไหมลูก อยู่ไหมเนี่ย มันจะมีเพื่อนที่ทักมาบอกอาจารย์อยู่ว่าหนูเข้างานเช้า ตัวแทนกลุ่มอยู่ไหม ฮัลโหล อ่ะ งั้นไปข้ามไปเลยนะ ไม่มีเสียงตอบรับ อ่ะ ชินวัตรสืบสนอแล้วก็พิมพรค่ะ พร้อมนะคะ อ๋อออรับหน่อยค่ะ เดี๋ยวนะ มีเพื่อนเข้ามาเหรอ ก็ไม่มีนี่ อ่ะ อ๋อ ตกใจหมด อ่ะ ทีนี้หนูแชร์หน้าแชร์หน้าจอแล้วเตรียมนำเสนอได้เลยลูกกลุ่มถัดไป กลุ่มเมื่อสักครู่ อ่า โอเค เก่งมาก พร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะ พร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
ตอนที่ตอนที่ห้าก็ระบาด หลายๆปากนะครับ ครับมีใครคือใครนี่ อืม เขาคนเขาทำงานกับมีใครเขาคนแต่มันเป็นมาเป็นออกเดียวนะ คนที่มันเห็น
<laughs>
กล้องวงจรปิดขนาด ที่มีความคมชัดและเห็นดีนะครับ สามารถแอบซ่อนได้นะ ไม่ต้อง ใช้ไฟนะครับ ใช้แค่แบตเตอรี่นะครับ ชัดชัดมากนะ
เชื่อว่าตอนเด็กๆหลายคนครับจะจำหานันยางเนี่ยไปด้วยนะแต่ตัวนี้นะครับตัวเม็ดเดียวเม็ดนะตัวนี้ราคาแค่เจ็ดสิบเก้าบาท แต่ได้มาฝาก
งานตีห้าไปแล้วนะ